สวัสดีครับ จากช่องน้องใหม่นะครับ ช่องได้ทุกเรื่องครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในตัวน้ำมันเครื่องราคาถูกนะครับ ก็น่าจะเป็นเกรดล่างๆนะฮะนะครับ มาพูดถึงน้ำมันเครื่องยี่ห้อ Total Cost นะครับ ดีเซล ห้าพัน นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกรดค่อนข้างใช้งานทั่วไปเลยนะฮะ เอ่อไม่ได้เน้น เอ่อซิ่งหรือเร็วหรือ เอ่อ performance อะไรมากมายนะครับ ก็เป็นน้ำมันเครื่องทั่วๆไปกับรถบ้านนะฮะ ตัวนี้จะเป็นเกรด สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ เอ พี ไอ ซี ไอ โฟร์ นะครับ แต่เนื้อน้ำมันตัวนี้จะเป็น mineral นะครับ mineral ก็คือน้ำมันพื้นฐานทั่วไปนะครับ ใช้งานได้ประมาณ แปดพัน โล หมื่นโลนะครับ ไม่เกินนี้นะฮะ ไม่ใช่กึ่งสังเคราะห์นะครับ ไม่ใช่สังเคราะห์นะครับ เป็น mineral นะฮะ ตัวนี้ราคาไม่แพงเลยครับ ราคาถูก กระป๋องนึงไม่กี่ร้อยบาทนะครับ นะครับ ตัวนี้จะทำในประเทศไทยนะครับ แต่ด้วยลิขสิทธิ์ของ Total ซึ่งเป็นของประเทศฝรั่งเศส ก็ถือว่าน่าใช้ เอ พี ไอ สูงอยู่ครับ ซี ไอ โฟร์ ถือว่าสูงอยู่นะครับ เหมาะกับรถอะไรเหรอครับตัวนี้ ใช้ได้ครับ ใช้กับรถ เอ่อ กระบะทั่วไป นะครับ ที่ไม่ใช่ Common Rail นะฮะ หรือเป็น Common Rail ก็ได้นะครับ แต่ไม่ได้ขับ ยาวๆมากมายนะครับ แต่ที่เหมาะก็คือรถบรรทุกครับตัวนี้ นะฮะ ใส่กับรถบรรทุกดีครับนะฮะ จริงๆสเปคนี้นี่จะค่อนข้างจะเป็นสเปคที่ตรงกับรถบรรทุกเลย นะครับ เพราะรถบรรทุกคันหนึ่งเนี่ยจะใช้กันประมาณ สามสิบ ลิตร นะครับ ก็เฉลี่ยก็ประมาณ ห้า กระป๋องนะครับ ตัวนี้จึงเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับสิ่งรถบรรทุกนะครับ ราคาไม่สูงนะครับ เพราะสิบล้อนี่เอ่อเราใช้จำนวนลิตรค่อนข้างเยอะ นะครับ น่าใช้ครับตัวนี้นะฮะ ด้วยราคาไม่แพงนะครับ ก็แนะนำใช้กับรถบรรทุกจะเหมาะสมกว่านะครับ แต่จะเติมเป็นรถกระบะรถบ้านก็เติมได้ครับ นะฮะ แต่ต้องเป็นรถที่ไม่ high performance นะครับ รถบ้านปกติทั่วไปนะครับ นะฮะ รูปลักษณ์ก็สวยดีนะครับ ทีมคันเป็นยี่ห้อ โททาล นะฮะ ก็ถือว่า ยี่ห้อกลางๆของประเทศเลยนะครับ ใช้ได้ครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ ช่องได้ทุกเรื่องนะครับ สวัสดีครับ เฮงๆรวยๆครับ